20 ปี Reunite อนุบาล Changphueak
สวัสดีครับ ชื่อพ่อเบิร์ดนะครับ เป็นพ่อของพี่อินดี้ลากแก้วรุ่น 18 ครับ ความคิดถึงที่มีกับ Changphueak ก็คิดถึงตลอด เพราะว่าส่วนตัวก็ทำกิจกรรมกับโรงเรียนสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงส่ง รุ่นพี่ที่กำลังจะจบ แล้วก็งานปีใหม่นะครับ ซึ่งปกติก็โรงเรียนก็จะเชิญศิษย์เก่ามาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนทำกิจกรรมร่วมกับสังคมครับ ถ้ามีการเชิญบุคคลภายนอกผมก็จะพยายามมาร่วมกิจกรรมครับ สิ่งที่ได้จาก Changphueak เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจริงๆต้องแจ้งว่าครอบครัวเรา ตอนที่มาเริ่มเรียนเนี่ยลูกก็มีปัญหาจากการเลี้ยงดูของผมกับคุณแม่เนี่ยแหละครับ แล้วก็ได้โรงเรียนเนี่ยช่วยพัฒนาทั้งลูกและคุณพ่อคุณแม่นะครับ การเติบโตรุ่นปัจจุบัน ก็ถือว่าดีมากครับ ลูกไปเรียนที่โรงเรียนใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เป็นความท้าทายใหม่ๆของตัวลูกเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งลูกก็สามารถปรับตัวได้ดีจากพื้นฐานที่โรงเรียนปลูกฝังไว้ได้พัฒนาไว้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
20 ปี Reunite อนุบาล Changphueak